สวัสดีค่ะพี่น้อง ฝนหยุดค่ะ จุลี่เลยฟ้าวออกจากบ้านฟ้าวพาพี่น้องสิไปหม่นป่ากันเนาะค่ะพี่น้อง ตามมาเลยค่ะ ช่วงนี้บ้านจุลี่นี่ ฝนตกเด้อค่ะ ช่วงนี้ ตกมือเว้นมืออยู่ค่ะ จุลี่ก็เลยบ่ค่อยได้ออกบ้านปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ผักปังฝรั่ง ผักปังฝรั่งกำลังใหญ่ค่ะกำลังสิใหญ่นี่ค่ะ พี่น้องนี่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 อันไซบีเรียนสปริงบิวตี้เนาะค่ะเนาะนี่นี่รสชาติคือผักปังบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้อง หรือผักโขมนะคะ นี่กำลังจะเป็นดอกกำลังจะเป็นดอก ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่เด้อค่ะ เห็นเป็นมืดๆแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องสิสงสัย มันคือเป็นสีมืดๆอันพอดีอากาศฝนค่ะ จุลีเลยฟ้าวออกย่าง ก่อนฝนสิตกค่ะ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะไปฟ้าวไปฟ้าวกลับค่ะ ได้ยินเสียงสัตว์บางนึงค่ะนะ เงียบแล้วบัดนี้ เสียงสัตว์ย่างค่ะ เบิ่งดูพี่น้องเสียงมาจากทางนี้ล่ะ เดี๋ยวเห็นบ่เบิ่งดู จุลีบ่แน่ใจว่ามันสัตว์อีหยังเนาะค่ะ อาจจะเป็นเก้งเป็นกวางค่ะพี่น้องหมีคือสิบ่แม่น <laughs> เพราะว่ายังบ่ทันได้เห็นฮอยเขาค่ะหมีก็ได้ นี่เด้อค่ะฮอยใหม่ๆอยู่ค่ะฮอยใหม่ๆอยู่ดอกฮอยเขาเป็นทางอยู่เด้อค่ะ นี่ฮอยเขาเป็นทางอยู่ค่ะ เอ้พี่น้องสิเหลียวเห็นบ่เนาะบัดนี้ฮอยใหม่ๆอยู่ค่ะเนาะพี่น้องเนาะเห็ดแห้งค่ะเห็ดแห้ง เห็ดแห้ง อยู่นำกัน 3-4 ดอกค่ะ นี่ เห็ดหยังบุนี่ จูลี่บ่แน่ใจ พอดีย่างนำฮอยสัตว์ป่ามาแล้วค่ะ ย่างมาพ้อนี่ล่ะค่ะ นี่ ให้พี่น้องเบิ่งสภาพป่านำหมู่นี้ นี่ elephant ears เด้อค่ะพี่น้อง elephant ears โอ้ย คือแม่นบ่แม่นล่ะ โอ้ย บ่แม่น บ่แม่น <laughs> คนละอย่าง คนละอย่าง มันอยู่ใกล้กัน มันอยู่นำกัน นึกว่ามันแม่น นี่ อันนี้จั่งค่อยแม่น elephant ears อันนี้จั่งค่อยแม่น elephant ear ค่ะพี่น้อง อันนี้บ่แม่น อันนี้รู้สึกสิเป็นคล้ายๆดอกลิลลี่เนาะค่ะเนาะเนี่ย นี่ เดี๋ยวจูลี่ต้องถ่ายรูปไปเบิ่งว่ามันดอกอิหยังกันแน่ <laughs> บ่ได้ตั๋วบ่ได้ต้มกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันอยู่นำกันก็นึกว่าแม่น เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่ โอ้ สวยมาก ดอกไม้ป่า งามหลายค่ะ มีทั้งสีขาวสีม่วงค่ะ <laughs> มันอยู่นำกันก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ย่างมาพ้อเห็นมันงามค่ะ เลยถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้ก็จักสิพ้ออิหยังแหน่บุ สิได้ของ สิได้แนวไปกินบ้านบ่บุค่ะ มื้อนี้ก็ได้ เนาะค่ะ ฝนก็เริ่มใกล้สิมาแล้ว ครึ้มเข้ามาแล้วฝนก็ได้พี่น้อง เห็นหยังบ่ค่ะ ปาดทิโธ ดอกใหญ่ดอกเมแท้นี่ เอาละบัดนี้ ดอกแรกแหกหมานล่ะ คือบ่ล่ะฮึ เบิ่งอีก เบิ่งอีก เลาะอีก เลาะอีก ดอกนี้ขาวๆอวบๆอยู่ค่ะนี่ โอ้ยโอ้ย หมากตำแยฝรั่ง ต้องระวังค่ะ คือ มื้อนี้ สองดอกแล้วค่ะ ป๊าด แล้วเบิ่งดอกนี่แหม พี่น้อง <laughs> โอ้ย คักแท้บัดนี้ คิดคือกันบ่พี่น้อง เอา ไปต่อ บ่ได้ทะลึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่ได้ทะลึ่งตึงตังเด้อ จูลี่บ่ได้เว้าอีหยังดอกเด้ <laughs> จูลี่หัวซื่อๆ <laughs> เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ เนาะ ดอกใหญ่ขนาด แต่ว่าขาเขาบ่ค่อยดีแล้วค่ะ นี่ขาเริ่มเน่าแล้วค่ะ ขาเริ่มแมงเจาะ บ่แม่นเน่าดอกค่ะ นี่ นี่ เอา เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำก็ได้ดอกค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิเอาไปแช่น้ำ แช่น้ำเกลือค่ะพี่น้อง แช่น้ำเกลือ ให้แมงให้หยังมันออกค่ะ ฝนมันตกหลายค่ะช่วงนี้ จูลี่เลยบ่ได้มาเบิ่ง ก็ซั่วสิมาพ้อ ก็ซั่วสิมาเบิ่งเขาก็เน่าแล้วนี่ เห็นบ่ค่ะ นั่น นี่ จูลี่บ่ได้ออกบ้านหลายมื้อเด้อค่ะ ฝนตก เสียงกบเสียงเขียดก็มีค่ะบัดเนี่ยพี่น้อง แต่บ่เห็นโตเขาดอก ได้ยินแต่เสียงเขาค่ะ พูดถึงจูลี่บ่ได้เข้าป่าหลายมื้อ ฝนตกเด้อค่ะ ฝนตกฝนลง ก็ซั่วสิมาฮอด ก็ซั่วสิมาเบิ่ง เห็ดเน่าพอดีค่ะ ดอกนี้เน่าแล้วไปเบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งขาเขา เบิ่งฮอยแนวกิน ใส่ได้อยู่ค่ะดอกนี้ ดอกนี้คืออยู่ โอ้ สี่ห้าดอกนี่กะอิ่มเด้นี่ ดอกใหญ่อยู่ค่ะ ดอกใหญ่เติบ บ่เติบแล้ว ใหญ่อีหลีหลอนี่ค่ะ พอได้ พอได้ นึกว่าสิบ่โชคบ่หมาน นึกว่ามันวายเบิดแล้ว นึกว่ามันวายเบิดแล้ว นึกว่าสิบ่ได้กินแล้วต้นนี้ เก็บแม่นบ่ได้มาเบิ่งเนาะค่ะ ดอกนี้ขาบ่ดีแล้วค่ะ เอาแต่หัวเขาดอกนี้ เบิ่งทรงนี่ เอาแต่หัวเขา นั่น บ่ดีหมดทุกอย่าง หัวก็บ่ดี เอ้า ไว้ให้เขาเป็นเชื้อ บ่ได้ค่ะ ดอกนี้บ่ได้ มีอีกไหม นี่ค่ะ สี่ห้าดอก เกือบแม่นเท่าใดบ่ได้ เกือบแม่นบ่ได้แวะมาเบิ่งค่ะ นี่ ถ้าบ่ซั้นก็สิบ่ได้กินตินี่ ถ้าบ่ซั้นก็สิเฒ่าถิ่มก่อนค่ะ คือสิส่ำนี้ เบิ่งทรงจูลี่เลาะเบิ่งทั่วแล้วค่ะ บ่เห็นอีกดอก นึกว่าแม่นวายแล้ว ดีว่า <laughs> เห็นเพิ่นข้างถอกข้างทางเพิ่นแวะเก็บ จูลี่เลยมาส่องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งซื่อๆ ค่ะนี่ ตอนแรกก็ว่าวายแล้วนี่แล้วค่ะพี่น้องเอ้ย จูลี่ก็ได้ เพราะว่าเที่ยวมาเบิ่งดูอยู่แหม เที่ยวมาเบิ่งดูอยู่หม่องนี้ พาทีมงานมาก็พามา มาเองก็มา ได้เทื่อละดอกสองดอก มื้อนี้ได้หลายดอกเติบค่ะ ไปซะนะ เลาะออกป่าเถาะ คือสิส่ำนี้เบิ่งทรงค่ะหม่องนี้ เลาะทั่วแล้วค่ะ โง่คืนลงบ้านดอกค่ะมื้อนี้ อากาศครึมๆ มาแล้ว เป็นสีมืดๆ เด้เนาะพี่น้องเนาะ มืดอยู่บ่หือ มืดอยู่บ่พี่น้อง <laughs> เปียงจังวางซั่น จูลี่บัดเหลียวบ่ค่อยเห็นเด้อพี่น้อง ไกลๆ อะ ไกลๆ นี่คืออยู่ ไกลๆ นี่จะบ่ค่อยเห็นแล้ว <laughs> มืดถึงแว่นตาเจ้าของฝ้าฟางพุ้นเนี่ย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ สิหาทางโง่ขึ้นบ้านดอกบัดนี้ สิหาทางเลาะออกป่าดอกค่ะบัดนี้ มีหยังบ่ข้างหลังพี่น้อง คันซั่นกะ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ นึกว่าสิบ่โชคบ่หมานค่ะ เกือบแม่นบ่ได้มาเบิ่งเนาะพี่น้อง ได้อีหลี สี่ห้าดอก พอแล้วอยู่ค่ะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มื้อลุนไปทางใดจั่งค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่ค่ะ ไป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  โง่ขึ้นบ้าน โง่ขึ้นบ้าน ส่ำนี้ก็อิ่มค่ะ ดอกใหญ่ๆ โอะๆ เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย